ทางสองแพร่งใหญ่ มันทำให้เราอุ่นใจเมื่อรู้ว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์และชอบธรรม แต่มันคงน่าสยดสยองหากพระเจ้าแห่งจักรวาลผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นคนชั่วร้าย อย่างไรก็ตามในมุมมองของคนช่างคิด ความดีสมบูรณ์ของพระเจ้าเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิด หากพระเจ้าทรงดีงาม พระองค์จะทรงกระทำสิ่งใดต่อมนุษย์เราที่ไม่ใช่คนดี พระเจ้าผู้ประเสริฐและชอบธรรมจะทรงจัดการอย่างไรกับมนุษย์ผู้เห็นแก่ตัว มีใจโน้มเอียงในทางชั่วและไม่เชื่อฟังพระองค์ หากผู้พิพากษาแห่งแผ่นดินโลกทรงปฏิบัติต่อเราโดยอาศัยหลักความยุติธรรม พระองค์ไม่ควรจะสาปแช่งเราทุกคนหรอกหรือ คำถามข้างต้นนำเราไปสู่ประเด็นสำคัญที่สุดในบรรดาทางสองแพร่งทางศาสนาและปรัชญา พระเจ้าทรงยุติธรรม แต่ยกโทษให้กับคนเหล่านั้นที่สมควรได้รับการสาปแช่งได้อย่างไร พระเจ้าทรงบริสุทธิ์แต่เป็นเพื่อนกับคนเหล่านั้นที่ชั่วร้ายได้อย่างไร พระคัมภีร์สอนว่าบุคคลที่ตัดสินว่าคนอธรรมไม่มีความผิดก็เป็นที่เกลียดชังต่อพระยาเวห์ เช่นนั้นแล้ว เป็นไปได้อย่างไรหากพระเจ้าจะทรงตัดสินว่าคนบาปอย่างพวกเราไม่มีความผิดแต่ยังทรงเป็นผู้ที่เที่ยงธรรม